มัชิสโซยมชิซอยอร่อยมาดอบซย์มาดอบซยไม่อร่อยคือเลคเลใช่อานิโยอนิยไม่ใช่อิ o อยอิอยมีหรือว่าอยู่อบซซยโอบซอยอ ไม่มีหรือว่าไม่อยู่มันนายโมันนายโมากชโกโยชโกโยน้อยโนบโยโนบโยกว้างโชบายโโชบายโแค,อคอชบคชบค่วยโยช่วยโยดี นาปาโยนาปาโยไม่ดีพาดาโยพาดาโยรับโนฮาโยโนฮโยวางอานิโยอานิโยไม่ใช่มาจายโอมาจายอถูกต้องมูลอยโอมูลอยโอ ถามเทราเพยีพยวเทราเพียวตอบนเรบุลอยนูเลบุลอยร,ร้องเพลงนุเทลอยนเทลยฟังเพลงยอรอยยอรอยเปิทดทารายย ทารายอปิดทวายอทวายอร้อนชัวโยชัวโยหนาวอะลาโยอะลาโยรู้มูลายอมูลายอไม่รู้อิลลอสโยอ อิโลโซยยืนอันจายโออันจายนั่งพิชายพิชายแพงชายโชายโอถูกเชมีอิโซย์เชมีอิโซยสนุกเชมีออฟโยเชมีออฟโซย ไม่สนุกข้อโยข้อโยใยายชักไกโอชักไกโอเล็กขจนาโยขจนาโยเอาไปด้วยขจาวายโยขจาวายโอเอามาด้วยคายโยคายโยไป ว่ายวาย, و, วาย و, มาฉชอยฉชอย و, ดื่มมกโยมกโย,ก,โยกินซายซายซื้อพลายลาย و, ขายทุลอขายทุลอขาย و. เข้าไปทลอวายโอทลอวายโอเข้ามานุนึกกามโย و, นุนึกกามโยหลับตานุนึต่อย و, นุนึต่อย و, ลืมตาโอลาวายโออลาวายโอขึ้นมาอลากายโอ โอลาไกโยขึ้นไปเนโลไกโยเนโลไกโยลงไปเนโลวายโยเนโลวายโยลงมาขอบคุณครับค่